สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีที่ดินแปลงย่อมๆนำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ซอยเคหะร่มเกล้าซอย 78 นะครับเนื้อที่ 217 ตารางวานะครับเข้าซอยมาเพียง 300 เมตรนะครับนี่แปลงนี้เลยเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับคอนกรีตสาธารณะนะครับเข้ามาจากถนนหลักถนนเคหะร่มเกล้านะครับเข้าซอย 78 หน้าปากซอยก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเข้ามาประมาณสัก 300 เมตรนะครับก็มาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับจุดเริ่มต้นแนวเขต เลยเสาปูนนั้นไปนิดนึงนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณ 22 เมตรนะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน ประมาณ 41 เมตรด้านข้างฝั่งนี้ติดถนน คันคลองนะครับคันคลองก็ติดคลองแบบนี้เลยท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านอัครานะหมู่บ้านอัครา นี่ติดคลองแบบนี้เลย นี่นะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้นะครับแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home บ้านเลข4ที่ดินถมแล้วนะแต่ยัง ต่ำกว่าถนนนิดนึงถ้าจะปลูกบ้านหรือทำโกดังทำออฟฟิศย่อมๆนะครับก็ต้องถมเพิ่มสักหน่อยนึงนะครับนี่ ด้านหลังก็ชนกับรั้วสี ส้มๆแดงๆนั่นเลยนะครับประมาณ41 เมตรนะประมาณ41 เมตรจริงๆตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะเป็นคันคลองของกทมของกรมชลประทานนะครับ นี่เลยนะครับนี่อันนี้นี่ ซอยที่เข้าตรงมาซอย78นะ เข้ามา300 เมตรนะครับ300 เมตรเพื่อนบ้านสวยๆหลายหลังนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็ ออกไปเลี้ยวขวาก็จะไปเชื่อมกับถนนร่วมพัฒนานะประมาณ500 เมตรเนี่ยเส้นนี้มองทะลุไปตรงนี้ก็นิดเดียวนะสะพานเนี่ย เดินเลียบคลองไปได้นะอันเนี้ยที่รถวิ่งสีขาวนะ นั้นถนนร่วมพัฒนาซอยมิสทีนนั่นเองนะครับ ถ้าเดินออกไปตรงนี้นิดเดียวนะครับ100 เมตร แต่ถ้าออกด้านหน้าถ้ารถยนต์เข้าเนี่ย ประมาณสัก500 เมตรนะครับประมาณ500 เมตรเลี้ยวซ้ายออกไปทางนู้นก็ไปเชื่อมกับกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ได้เลี้ยวขวาออกไปทางนี้นะครับเลี้ยวขวาทางนี้ออกไปก็จะไปเชื่อมกับถนนรามคำแหงนะครับเชื่อมถนนรามคำแหงตรงมิสทีนนะครับประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับ2 กิโลครึ่งแต่ถ้าออกปากซอยไปเนี่ยออกปากซอย78เนี่ยตรงไปเนี่ยก็อีกนิดนึงก็ สำนักงานที่ดิน บึงกุ่มนะครับประมาณ650 เมตรบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าเนี่ยประมาณ2 กิโลครึ่งนะแล้วก็ไปเชื่อมกับถนนร่มเกล้าประมาณสัก4 กิโลกว่าประมาณนี้แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่ไกลนะครับถือว่าทำเลดีเข้าออกได้หลายช่องทางมากๆนะครับแปลงนี้217 ตารางวาเคหะร่มเกล้าซอย78นะครับ กว้างติดถนน 22 เมตร ลึกเข้ามาด้านในชนกับกำแพงรั้วของบ้านหลังนี้นะครับประมาณ41 เมตรนะครับนี่แปลงนี้ สวยไหมครับสวยไหมครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในแปลงที่ดินกันหน่อยนะครับนี่ที่ดินถมแล้วนะ ถมแล้วแต่ยังต่ำกว่าถนนสักหน่อยหนึ่ง นี่เลยถมแล้วทั้งแปลงถมแล้วทั้งแปลง ถมด้วยดินอย่างดีด้วย ปลูกต้นไม้ได้นะครับทำสวนเกษตรได้ ทำสวนเกษตรได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับหรือจะทำโกดังออฟฟิศย่อมๆ SME นะครับแถวเคหะร่มเกล้าแถวสำนักงานที่ดินบึงกุ่มแถวซอยมิสทีนนะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับ217 ตารางวา ติดคลองแบบนี้ด้วยนี่บรรยากาศดีมากวิวคลอง ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้217 ตารางวาซอยเคหะร่มเกล้าซอย78นะครับเข้าซอย300 เมตรก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย